ในการผลิตสินค้าที่ทำจากยางพารา หนึ่งหัวใจสำคัญคือการคัดสรรวัตถุดิบต้นทางที่มีคุณภาพ พร้อมสำหรับการแปรรูปและผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ปลายทางต่างๆ ในที่นี้คือน้ำยางสด และยางก้อนถ้วย ซึ่งเกษตรกรหรือผู้ผลิตควรยึดมาตรฐานสินค้าเกษตร ที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดไว้ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจให้กับผู้รับซื้อว่าจะได้รับน้ำยางสดหรือยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพ สำหรับน้ำยางสดและยางก้อนถ้วยที่จะผ่านมาตรฐานสินค้าเกษตร จะต้องมีการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับยางพาราเพื่อผลิตน้ำยางสด และการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับยางพาราเพื่อผลิตยางก้อนถ้วย เป็นแกนหลักในการปฏิบัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้น้ำยางสดและยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพ เหมาะสำหรับเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปเป็นยางชนิดต่างๆ โดยคำนึงถึงความคุ้มค่า ความยั่งยืน สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย ซึ่งข้อกำหนดในการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับยางพาราเพื่อผลิตเป็นน้ำยางสด และการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับยางพาราเพื่อผลิตยางก้อนถ้วย จะครอบคลุมตั้งแต่การเลือกพื้นที่ปลูกและพันธุ์ยางที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตสูง มีความคุ้มค่าและยั่งยืน นอกจากนี้ยังต้องมีการจัดการที่ถูกต้อง มีแผนการปลูกที่เอื้อต่อการบริหารจัดการ การรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน และลดความเสียหายจากการเข้าทำลายของศัตรูพืช ที่อาจส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของยางพารา ในกรณีที่ต้องใช้ปุ๋ยหรือวัตถุอันตรายทางการเกษตร จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน และใช้อย่างถูกวิธี เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม เมื่อถึงช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยว ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งาน มีระบบและวิธีการในการกรีดยางที่เหมาะสม เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย ก็จะต้องดูแลเรื่องความสะอาด ทำการแยกสิ่งแปลกปลอมออกจากน้ำยาง ด้วยการกรองที่ถูกวิธี ผ่านกระบวนการทั้งหมด ก็จะได้น้ำยางสดที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะส่งไปจำหน่าย สำหรับยางก้อนถ้วย ก็ต้องเพิ่มเติมในส่วนของการใช้สารเคมี ให้น้ำยางจับตัวเป็นก้อนอย่างถูกวิธี ใส่ใจเรื่องความสะอาด ก็จะได้ยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปแปรรูปต่อไป นอกจากข้อกำหนดในการผลิตยังมีอีกหลายส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งที่ต้องดูแลทั้งเรื่องความสะอาด การลดการปนเปื้อน การรักษาเวลาเพื่อไม่ให้น้ำยางสดหรือยางก้อนถ้วยเสียสภาพก่อนถึงมือผู้ซื้อ ในขณะเดียวกันก็ต้องจัดการการขนส่งให้เกิดความปลอดภัย โดยเฉพาะกรณียางก้อนถ้วยที่เซรั่มอาจรั่วไหลลงสู่พื้นถนน ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ถนน และเกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมได้ ในด้านของบุคลากรก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างคุณภาพ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในระบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือผู้ปฏิบัติงาน จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในส่วนงานที่ตนเองรับผิดชอบเป็นอย่างดี และมีการใช้อุปกรณ์เพื่อป้องกันอันตรายจากการปฏิบัติงาน ส่วนการบันทึกข้อมูลก็สำคัญเช่นกัน นอกจากจะมอบความสะดวกให้ผู้ประกอบการเมื่อต้องได้รับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ ยังมีส่วนช่วยอย่างมากในการวางแผนการผลิตและปรับปรุงคุณภาพให้ทั้งระบบดีขึ้น ผลที่ตามมาคือความไว้วางใจและความมั่นใจจากคู่ค้าที่จะรับซื้อผลผลิตอย่างต่อเนื่องในอนาคต